สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยึด My Time เพราะว่าตอนนี้พี่พลกำลังอยู่ในโรงพยาบาลสิบกว่าวันแล้วเนาะเจมส์
ใช่ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณจิตดีนะครับ
สิบกว่า
มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าพี่กำพลเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อันนี้ก็วันที่สิบห้าประมาณตีสี่ตอนแรกนึกว่าไม่เป็นอะไรมากพอไปสแกนแล้วก็คือเจอฝีในตับอันนี้คือหน้าตาของคนที่รู้แล้วว่าเจอฝีในตับขนาดห้าคูณเจ็ดเซนเลยนะเขาเลยให้ส่งไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารเพราะว่ามีสิทธิ์อยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่นั่งรถตู้โรงพยาบาลนะเพราะว่าต้องเสียตังค์ เจ็ดพันเก้าร้อย ก็เลยเออขับไปส่งกันดูสภาพเพราะยังไม่ได้นอนคนป่วยก็คือแบบป่วยตัวร้อนฝีในตับเนี่ยมันจะตัวร้อนถ้าสมมติว่าอาการโรคอันเนี้ยกินข้าวเองไม่ได้แม่ได้ป้อนดูสภาพสิหมดฤทธิ์เลยที่หายไปก็คือนอนโรงพยาบาลตอนนี้อัปเดตอยู่วันที่ยี่สิบหกก็คือยังนอนโรงพยาบาลอยู่ป่วยตั้งแต่วันที่สิบห้าก็คือสิบวันแล้วเนาะอันนี้ก็คือได้ดูดฝีแล้วตอนนี้ส่งตัวกลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลศรีขอนแก่นสภาพอันนี้ก็คืออัปเดตประมาณเมื่อคืนนี้กินข้าวไม่ค่อยได้เขาบอกพอมาถึงก็คือก็คือไม่เหลือก็คือกินข้าวได้ปกติแต่ว่าหมอยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าน่าจะยังไม่ค่อยโอเค
น่าจะกินข้าวแซ่บ
เออกินข้าวแซ่บ
ไม่ค่อยสบาย กินอะไรก็ไม่ค่อยได้
เป็นตาหายแท้ล่ะ
อืม
เป็นตาหายไวแท้ กินเก่งป่ะเนี่ยอันนี้ก็คือเมื่อคืนนี้
สภาพผู้ป่วยที่ใส่กางเกงไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ <laughs> แล้วปกติไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำเองแม่พี่พลบอกว่าปกตินี่ก็คือฉี่ใส่ที่ฉี่คนป่วยคืนนี้แสดงลุกไปฉี่เอง
และนี่ก็คืออาการทั้งหมดของพี่กำพลนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
วันที่สิบห้า แล้วต่อไปนี้ก็คือเราจะไปยึดช่อง
และพวกเราคือยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ
หน้าใหม่ต้องเปิดโอกาสให้หน้าใหม่มั่ง
เปิดโอกาสให้พวกเราด้วย
ใช่ให้คนรุ่นใหม่มั่งรุ่นเก่าก็คือไปแล้ว
สำหรับคนที่รอคลิปอัปเดต เอ็น บี เอ นะครับ
ก็จะเป็นคลิปอัปเดตของพวกเราแทน
ใช่ พวกเราก็จะอัปเดตชีวิตพี่พลแทน
แล้วก็ฝากร้านด้วยกำลังจะเปิดร้านสปาอยู่โรงแรมแอดลิมนะทุกคน